นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการซ่อนสถานะออนไลน์นะคะ ไม่ให้เพื่อนๆเห็นว่าเรากำลังเล่น Facebook อยู่นะคะ คือบางทีเราก็อยากเล่นแบบส่วนตัวนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนเห็นว่าเราเล่นอยู่แบบออนไลน์อยู่อะไรแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าเฟซของเรานะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นว่ามีคำว่าสถานะกำลังใช้งานนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นว่าแสดงเมื่อคุณกำลังใช้งาน มันจะขึ้นปุ่มสีเขียวใช่ไหม เพื่อนจะเห็นว่าเราออนไลน์อยู่เล่นอยู่ แต่ถ้าเราต้องการซ่อน ไม่ให้เพื่อนเห็นว่าเรากำลังเล่นอยู่ เราก็แค่กดไอ้ตัวตัวสีฟ้านี้นะคะ กดปิด อ่า อย่างนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆก็ไม่เห็นแล้วว่าเรากำลังเล่นเฟซอยู่นะคะ เราก็เล่นได้อย่างสบายใจนะคะ ไม่มีใครมารบกวนเรานะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ